เราจะเข้าถึงทรัพย์ระดับ Luxury มาขายได้ยังไงคะ
การจะเข้าถึงทรัพย์ระดับ Luxury ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าทรัพย์นี้ค่ะมันเป็นทรัพย์ที่มีจำกัด เพราะมันมีมูลค่าที่สูง เราก็สามารถเข้าได้หลายช่องทางนะ อันดับแรกเลยคือจากคนที่เรารู้จักนะคะ คนใกล้ตัวว่าเขาอะรู้จักใครที่มีอสังหาริมทรัพย์ระดับนี้ไหม เราก็ต้องเปิดตัวบอกเขาว่าเราอะเป็น real estate consultant นะคะ ดูแลอสังหาระดับ Luxury ปัจจุบันนี้บอกเลยว่ามันง่ายกว่าเมื่อ 19 ปีที่จะเข้ามาในวงการมากๆเลย เพราะมันมีโลกออนไลน์อยู่ใช่ไหม เราก็เปิดตัวค่ะ สร้างตัวตนขึ้นมา ว่าเราทำอาชีพนี้ เขาก็จะเห็นเสื้อผ้าหน้าผมของเราและ หรือว่าที่ที่เราไปแล้วเราโพสต์ถ่ายลงไปใช่ไหมคะ พอเราเปิดเผยแล้วว่าเราทำอาชีพนี้ค่ะ ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มาติดตามเรา แล้วก็นำทรัพย์ระดับ Luxury เนี่ยมาฝากกับเรา และช่องทางที่ 3 นะคะ โดยการใช้สื่อโซเชียลเนี่ยแหละค่ะ เพราะสื่อโซเชียลแต่ละที่เนี่ยมันมีกลุ่มคน เราไปโพสต์ในกลุ่มได้ค่ะ หรือเราไปหาในนั้นมันจะมีคนโพสต์อะค่ะ ขายทรัพย์ระดับ Luxury อยู่ เราก็ติดต่อพูดคุย เราอาจจะเจอเจ้าของทรัพย์ หรือบางครั้งอะค่ะ เราอาจจะเจอเป็นพี่ๆเอเจนต์ที่เขาอยู่ในวงการนี้มาก่อนหน้า เราก็สามารถถามเขาได้ค่ะว่าเราอะอยากทำงาน co ด้วยได้ไหม อย่าไปกลัวการที่เราจะต้อง co กับคนที่เป็นรุ่นพี่ เพราะว่าข้อดีคือคนที่เขาทำงานมาอยู่แล้ว แล้วเป็นมืออาชีพเนี่ย เวลาที่เราไป co งานกับเขา เราจะเห็นวิธีการทำงานของเขา เวลาเราไปเจอเขา เราจะดูเขาเลยว่าเสื้อผ้าหน้าผมเขาแต่งยังไง เขามีวิธีคุยกับลูกค้ายังไง การสื่อสารเขาทำยังไง เนี่ยแหละค่ะมันเป็นทางลัดที่เราจะได้อสังหาริมทรัพย์หรูมาขายนะคะ